อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะพี่เจี๊ยบอันนี้เอาไปผ่าเพราะมันแกะไม่ออก
เอามา เออเอาไว้พาเอออ่ะนี่นี่ ตรงปกไม่จกตาฉีกตาของแท้
นี่มันเป็นสโลแกน
ผ่า
โอ้ยเลี้ยงสวยจะใครเลี้ยงนะ
ไม่ใช่คนที่ถือแน่นอน
แน่นอน คนถือโทรศัพท์ไม่ได้ทำอะไรเลย
ภาคอย่างเดียว
รอกินอย่างเดียว
จริง
เป็นไงล่ะ
มันฉีกมันเหมือนอารมณ์แบบ
แต่ดูฉีกง่ายนะ
มันไม่ได้เนี่ยยากแต่ว่ามัน เออเพิ่งเคยกินแบบเนี้ย
เนี่ยไม่บอกแล้วตรงปกไม่จกตาฉีกตาของแท้ มันเลยนะคนฉีกเนี่ย จำเป็นมือเปื้อนแล้ว
ใช่ ปกติฉันเคยทำเหรอ
ทำไมเธอตอนใหญ่เลยเธอเนี่ย
ก็มันติดกันก็เอาไปทำ
ไป
มัน
ต่อ
เถอะ
อ๋อ
ดูเหมือนขนมเหมือนกันนะ
เออเนื้อมันอะ
อ่า นั่น
นั่นสองอัน
สามสิบห้าเหลือแค่สามสิบแล้ว อืมพอแล้วกินไม่ออก
มันมีดช็อป
โอเค
ใช่เราว่ามันมีดช่วยน่าจะช่วยได้
อันนั้นมองดูมันน่าจะ
อืม งามงามงามแท้ล่ะ แชะ